นี่ ในส่วนของบันไดข้างค่ะ พี่ๆเห็นไหมเอ่ย เวลาเก่งเปิดประตูนะคะ บันไดนะคะจะลงมาเนาะแล้วก็เวลาปิด บันไดจะพับเก็บขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นบันไดนะคะ e-board ค่ะ เป็นบันไดไฟฟ้า เดี๋ยวเก่งทดสอบให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดประตูมาจะมีไฟด้วยนะคะส่องสว่างตรงบันไดเนาะพร้อมกับระบบด้วยนะคะ ระบบกันหนีบนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมา ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ วันนี้กิ่งจะพาพี่ๆนะคะ มาพบกับ Ford Ranger ค่ะ Wildtrak ขับ4 Bi-Turbo ค่ะ ตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 213 แรงม้าค่ะ แรงบิด 500 นิวตันเมตรค่ะ วันนี้ที่เก่งเลือกนำมาเป็นสีพิเศษของรุ่น Wildtrak นะคะ สีส้มและมาพร้อมกับตัว Roller Shutter ด้วยนะคะ ราคาจะจำหน่ายจะอยู่ที่ 1 ล้านค่ะ3แสนนะคะ 8,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาชมนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ เริ่มจากด้านบนฝากระโปรงเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกค่ะเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตค่ะ เป็นทรงขนาดใหญ่นะคะ เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะคะ ให้สีสกู๊ปนะคะ วันนี้เป็นสี two-tone ก็คือเป็นสีส้มเหมือนกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้าน พร้อมกับเลือกตัวแรดเป็นสีส้มเหมือนกับตัวรถเลย ในส่วนของตัวกระจังหน้าค่ะ วันนี้ลูกค้าก็เลือกนะคะ เป็นกระจังหน้า Raptor ค่ะ มาพร้อมกับตัวฟอนต์อักษร FORD แบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ แต่วันนี้ลูกค้านะคะ ให้สีตัวอักษรค่ะ เป็นสีดำแล้วตัดด้วยขอบสีส้มอมแดงแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไฟ LED 3 จุดตรงนี้นะคะ พี่ๆสามารถเลือกสีได้เนาะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นไฟ LED สีส้มนะคะ แสงสีส้มแต่เลือกได้ว่าเป็นสีส้มหรือสีขาวนะคะ ถัดมาค่ะกันชนหน้าเหล็กค่ะของ Hummer นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วไฟ 2 ดวงที่เห็นอยู่จะเป็นไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ ด้านล่างมองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวให้พี่ตากล้องซูมเข้าไปนะคะ เป็นกันแท้งนะคะ แผ่นแดงๆที่อยู่ข้างใต้ท้องรถนะคะ ตัวนี้ก็คือกันกระแทกเนาะ สวยงามและหล่อมากๆเลย คันนี้นะคะ เดี๋ยวเก่งพาไปดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ ลืมด้านหน้านี่ด้วย รูปหล่อของเราค่ะ ลืมไม่ได้เลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับไฟนะคะ ตัวนี้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นไฟมัสแตงนะคะ 3 ครีบนะคะ พร้อมกับวงแหวนทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ในส่วนของ Daytime มีมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ด้านข้างตัวรถบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดพี่ๆเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุด แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะคะ ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดเลย ในส่วนของล้อกันบ้างค่ะ ล้อตัวนี้ค่ะเป็นแม็กนะคะลายแม็กมาเวลค่ะ หน้าดำตัดขอบสีแดงแบบนี้เลย จับคู่มากับยางBF นะคะ ตัวนี้ขนาด 18 นิ้วนั่นเองค่ะ 265 50 R 265 60 R18 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะว่าในส่วนของตัวองศาของล้อนะคะ ก็จะพอดีซุ้มแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ ในส่วนของบันไดข้างค่ะ พี่ๆเห็นไหมเอ่ย เวลาเก่งเปิดประตูนะคะ บันไดนะคะจะลงมาเนาะ แล้วก็เวลาปิด บันไดจะพับเก็บขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นบันไดนะคะ e-board ค่ะ เป็นบันไดไฟฟ้า เดี๋ยวเก่งทดสอบให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดประตูมาจะมีไฟด้วยนะคะ ส่องสว่างตรงบันไดเนาะ พร้อมกับระบบด้วยนะคะ ระบบกันหนีบนะคะ บอกเลยว่าพระเอกของงานคันนี้พระเอกทั้งคันเลยค่ะพี่ๆค่ะ แต่ว่าอันนี้เนาะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็คือสามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้ นี่ เวลาปิดประตูค่ะ ก็จะพับเก็บขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัว sport bar ค่ะ ตัวนี้ค่ะ sport bar ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ รุ่นของเขาก็คือตัวนี้เป็นปีโมเดล 2021 นะคะ ตัว sport bar ของเขาก็จะเป็นสีดำเงาแล้ว แถบสติกเกอร์สีส้มแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบมี roller shutter ด้วยนะคะเป็นฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะคะ สามารถควบคุมการเปิดปิดนะคะ ได้ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกัน ที่รีโมทนะคะ เพียงกด 2 ครั้งแล้วก็ด้านท้ายของรถนะคะ แล้วก็ภายในรถค่ะ แล้วก็ นี่ กันชนท้ายเหล็กค่ะนะคะ ข้างหน้า Hamer ข้างหลังก็ Hamer เช่นกันค่ะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ รูปแบบการแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้สามารถทักทายนะคะ สอบถามเข้ามาหาเก่งได้เลยนะคะ ในทุกๆช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วนะ เบอร์โทรค่ะ หรือ ID Line นะคะ ก็คือสามารถสอบถามได้หมดเลย ไม่ว่าจะปรึกษานะคะในส่วนของ Finance นะคะ หรือถ้าซื้อสดนะคะ ก็ยินดีเหมือนกันค่ะ ดูแลได้หมดเลย ทั้งซื้อสดและจัด Finance ค่ะ ปรึกษาปัญหาต่างๆนะคะ ขอคำแนะนำนะคะ ก็ยินดีค่ะ ช่อง Channel YouTube ของเก่งนี่เลย Ford by เก่งกี้ค่ะ พิมพ์ตามนี้เลยนะ เข้าไปรับชมแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย